สวัสดีครับ พบกับ Graphic Channel นะครับ โดยก๊อฟธนากฤษนะครับผม Graphic Channel คืออะไร Graphic Channel นะครับ เป็นความตั้งใจของก๊อฟเองครับผมที่จะเปิดช่องนี้ขึ้นมานะครับผมเพื่อที่จะเป็นสื่อกลางนะครับผมในการสอนทำกราฟิกแบบเบื้องต้นแบบ basic basic ที่คนทั่วๆไปหรือว่าคนใครก็ตามที่ได้ดูคลิปนะครับผมก็สามารถที่จะทำตามได้นะครับ หรือว่าสามารถแกะ วิธีการทำนะครับผมไปทำเองได้นะครับ จุดกำเนิดของ Graphic Channel นะครับผมนั่นก็คือในเรื่องของปัจจุบันเนี่ยมีคนนะครับผมเริ่มมาให้ความสนใจในเรื่องของการ ใช้กราฟิกนะครับผมในการทำงานนะครับผมในการขายของออนไลน์นะครับผมหรือแม้แต่ การทำกราฟิกเพื่อไปต่อยอดสิ่งต่างๆ ทั้งการเรียนนะครับผมแล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันนะครับดังนั้นเนี่ย Graphic Channel ก็จะเป็นสื่อนะครับผมสื่อหนึ่งที่ใช้ในการ ประกอบอาชีพแล้วก็การหารายได้อะไรประมาณนี้นะครับผมที่ที่เราตั้งใจไว้นะครับ ในส่วนของตอนนี้นะครับ Graphic Channel เนี่ยก็จะอยู่ใน part ของการทำสติ๊กเกอร์ไลน์นะครับผมซึ่งการทำสติ๊กเกอร์ไลน์เนี่ยหลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาตรงนี้นะครับไปประยุกต์ใช้แล้วก็สร้างรายได้นะครับแบบ passive income หรือว่า เอ่อเป็นรายได้ที่มันไม่รู้จบอะครับเราทำเราลงทุนหรือว่าลงแรงนะครับในการทำสติ๊กเกอร์ไลน์แค่หนึ่งครั้งนะครับผมเราก็จะสามารถสร้างรายได้นะครับแบบต่อเนื่องแบบต่อเนื่องนะครับแล้วก็หรือบางท่านนะครับการทำสติ๊กเกอร์ไลน์เนี่ย ในคอร์สหรือว่าในในอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ก๊อฟสอนหรือว่า ในจุดนี้นะครับสติ๊กเกอร์ไลน์เนี่ยเราสามารถเอาไปต่อยอดในเรื่องของการทำธุรกิจได้นะอย่างบางท่านนะครับก็นำสติ๊กเกอร์ไลน์หรือว่านำตัวการ์ตูนที่วาดเนี่ยไปต่อยอดในเรื่องของการทำ content marketing นะครับผมนั่นคือการเอาตัวการ์ตูนไปใส่ในคอนเทนต์เพื่อให้เกิดความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น หรือแม้แต่นักเรียนนะครับอาจจะใช้ตัวการ์ตูนนะครับในการนำเสนองานในการนำเสนอสื่อต่างๆผ่านคุณครูนะครับ ซึ่งจริงแล้วสติ๊กเกอร์ไลน์เนี่ยบอกได้เลยครับผมว่าเป็นสิ่งที่ทำง่ายมากๆนะครับและทุกๆคนเนี่ยสามารถที่จะเอาตรงนี้นะครับไปเป็นอาชีพนะครับได้ในอนาคตด้วยนะครับ วันนี้ครับก็มีในเรื่องของเทคนิคนะครับเทคนิคพิเศษนะครับเทคนิคพิเศษที่ ทำให้คุณเนี่ยสามารถทำสติ๊กเกอร์ไลน์ได้ง่ายๆนะครับผมซึ่ง เป็นวิธีที่ ไม่ต้องมีเทคนิคอะไรมากครับผมใช้แค่กระดาษดินสอนะครับผมแล้วก็ ปากกาตัดเส้นหรืออะไรเงี้ยครับแล้วก็ Computer เท่านั้นเองครับผมมันเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับผมที่ ใช้ได้จริงนะแล้วหลายๆคนเนี่ยก็เอาไปทำ เกิดรายได้นะครับผมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผม เเริ่มแรกเดี๋ยวเรามาเริ่มกันด้วยเทคนิคนี้กว่านะครับผมการสร้างสติ๊กเกอร์ไลน์ง่ายๆนะครับแม้ วาดแม้ใช้ Photoshop ไม่เป็น ก็สามารถทำสติ๊กเกอร์ไลน์ได้ เรามาเริ่มต้นกันเลยครับผมสำหรับการทำสติ๊กเกอร์ไลน์นะครับผม อันดับแรกนะครับผมให้คุณวาดรูปนะครับผมวาดรูปอะไรก็แล้วแต่นะครับ ลงบนกระดาษ นะครับผมอาจจะเป็นกระดาษ เอ สี่ กระดาษสมุดนะครับผม แล้วทำการตัดเส้นนะครับเดี๋ยวผมมีตัวอย่างที่ผม ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผมเพราะว่าถ้าเราไปแทนตรงนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมทำสำเร็จนะครับ แล้วก็มาให้ดูนี่นะครับอย่างตัวนี้ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่ผมทำมานะครับ อันนี้เนี่ยผมวาดในกระดาษ เอ สี่ ธรรมดาเลยนะครับ เป็นกระดาษ reuse ของที่บ้านด้วยนะครับ ก็เราวาดวาดนะครับ วาดปกติ วาดเหมือนวาดดินสอปกตินะครับ แล้วทำการ ตัดเส้นด้วยหมึกหรือว่าเมจิกนะครับผม แล้วก็ลบรอยดินสอออกนี่ครับผมซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับเป็นตัวตัวการ์ตูนนะฮะ ที่ผมวาดขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ เตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับขั้นตอนถัดไปนะครับผมหลังจากที่เราเนี่ยวาดภาพเสร็จแล้วเมื่อเมื่อกี้คือตัวนี้เนาะที่ผมโชว์ให้ดูนะครับ แล้วตัวนี้นะครับที่ผมวาดไว้แล้วนะ หลังจากที่เราวาดภาพเสร็จแล้วนะครับ ถัดไปเราก็คือการถ่ายภาพนะครับ ผมถ่ายภาพจากสมาร์ทโฟน จากกล้องหรือว่าจากอะไรก็แล้วแต่นะครับผมแล้วเราก็ทำการส่งไฟล์ของรูปภาพนะครับ เข้ามายังอีเมลนะครับผมหรือถ้าเราสามารถที่จะ เอาโทรศัพท์ของเราหรือว่าเจ้า กล้องถ่ายรูปนะครับ เชื่อมต่อกับ Computer แล้วก็ดึงรูปตรงนั้นออกมาได้เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะแต่ของผมเนี่ยผมจะใช้วิธีในเรื่องของการ ส่งอีเมลนะครับผม เข้ามาใน ในเมลของผมนะครับแล้วก็มาเปิดจากในคอมอีกทีหนึ่งนะครับผม ผมใช้สมาร์ทโฟนนี่แหละง่ายๆธรรมดาธรรมดานะครับผมแล้วก็ ส่งเข้ามานะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะครับ อันนี้หลังจากที่เรานะครับส่งอีเมลเข้ามานะครับก็คือตัวนี้นะครับผมน่าจะเห็นเมาส์ของผมเคลื่อนที่อยู่นะครับก็คือ ตัวนี้เดี๋ยวผมก็เปิดเข้าไปนะครับผมแล้วก็เซฟภาพนะครับ กดเซฟภาพออกมานะครับ อันนี้ผมเซฟไว้แล้วอ่ะเตรียมไว้ให้แล้วนะครับก็คือนี่ผมก็เซฟมาไว้ในไฟล์นี้นะครับหลังจากนั้นนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือเปิดโปรแกรมนะครับ Photoshop ขึ้นมานะครับเปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมานะครับ ตัวที่ผมใช้เป็น ซี เอส หก นะครับก็นี่ผมเปิดหน้าตาของเจ้า Photoshop ขึ้นมา เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เราเปิดโฟลเดอร์ที่ มีภาพของเราอยู่ย่อขนาดลงนะครับ จับเจ้าตัวภาพของเราเนี่ยใช้เมาส์นะครับผมคลิกนะครับแล้วก็ลากนะครับลากเข้ามา วางไว้ในพื้นที่ส่วนสีเทาๆตรงนี้นะครับว่างๆตรงนี้นะครับผมแล้วก็ ปล่อยคลิกออกนะครับปล่อยคลิกเมาส์ออกนะครับปึ๊บจะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับเป็นหน้าต่างที่ทำให้เราเนี่ยใช้สำหรับในเรื่องของการทำงานนะครับผม หรือไม่ถ้า เราจะไม่ใช้วิธีการลากแบบนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นวิธีที่ค่อนข้างสะดวกนะ แล้วผมก็จะใช้วิธีนี้ประจำนะครับ หรือว่าเราจะเข้าไปที่ไฟล์นะครับผมสังเกตที่เมาส์ผมนะครับ เข้าไปที่ไฟล์นะครับ เลือกที่จะ Open นะครับผม เลือก Open นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่โฟลเดอร์ของรูปนะครับ โฟลเดอร์ของรูปที่เราสร้างเอาไว้เมื่อสักครู่นะครับเดี๋ยวผมหาแป๊บนึงนะฮะ เป็นโฟลเดอร์สอนวาดรูปนี้นะครับ แล้วก็คลิกนะครับผม แล้วก็ จะดับเบิลคลิกที่รูปก็ได้ หรือจะ คลิกที่คำสั่งว่า Open ก็ได้นะครับ เขาก็จะเปิดภาพขึ้นมาให้เช่นเดียวกันนะครับผม หลังจากที่เราเปิดภาพขึ้นมาแล้วนะครับผม สิ่งแรกที่เราจะต้องทำนะครับ นั่นก็คืออไปดูที่ฝั่งขวามือนะครับ ขวามือสุดของหน้าจอนะครับ จะขึ้นเป็นรูปของเรานะครับผม แล้วก็เขียนคำว่า background นะครับ มันจะเป็นไฟล์ที่ชื่อว่า background นะครับ ให้เราทำการเราทำคือ double click อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ double click ที่ ตัว layer ที่เขียนชื่อว่า background นะครับ มันจะได้หน้าจอนี้ขึ้นมานะครับ ผมให้มันจะเขียนคำว่า new layer นะครับ ให้กดโอเคปุ๊บ มันจะเปลี่ยนจากคำว่า background นะครับ เป็น layer ศูนย์นะครับผม ทีนี้เราก็จะสามารถทำงานกับตัวนี้ได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผม ให้มาดูที่แถบเมนูฝั่ง ซ้ายมือนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับผม จะมีเครื่องมือ ที่เป็นรูป คล้ายๆประทัดนะครับ คล้ายๆพลุคล้ายๆพลุ คล้ายๆพลุแล้วก็จะมีก้านไม้อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ย ที่ผมขยับอยู่ ให้เรากดคลิกเข้าไปนะครับผม หรือไม่ ถ้าเราหาไม่เจอนะครับผม บางทีมันอาจจะไปขึ้นอยู่ในรูปของเจ้าพู่กันแบบนี้นะครับ เจ้าพู่กันตัวนี้นะครับ ให้เรานะครับผมคลิกค้างนะครับ คลิกค้างขึ้นมานะครับ จะขึ้น แถบเมนูขึ้นมาแบบนี้ให้เราเลือกนะครับผมชื่อว่า Magic Wand นะครับ Magic Wand Tool นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ เลือกนะครับ เจ้าตัวนี้มีคุณสมบัติในการเลือกเลือกสีนะครับผมเลือกสี ที่เหมือนกันนะครับผมในการเลือก select สีที่เหมือนกันนะครับ ให้เราไปคลิกในส่วนของพื้นที่ที่เราจะไม่ใช้นะครับผมปึ๊บ นะครับ นี่ครับผม พอเราเลือกนะครับ พอเราเลือกสีที่เราจะไม่ใช้เนี่ย มันจะขึ้นแบบนี้เลย มันจะขึ้นคลุมนะครับ นี่แหละครับ มันมันเป็นเทคนิคหนึ่งนะครับ ในการวาดภาพนะครับ การที่เราการที่ผมบอกให้คุณเนี่ย วาดภาพลงบนกระดาษก่อนแล้วตัดเส้นนะครับ ข้อดีของมันคือถ้าหากว่าเราตัดเส้นตรงนี้แล้วเนี่ย เวลาที่เรามาใช้วิธีนี้เนี่ย ในการเลือกคลุมสีเนี่ย คลุมสีที่เราไม่ใช้นะครับ เราจะเห็นว่าในส่วนที่เราตัดเส้นไว้เนี่ย มันจะไม่กินเข้ามาในเนื้องานเรานะครับผม เราจะเราก็จะลบในส่วนของที่เราไม่ได้ใช้ได้ง่ายขึ้นนะครับ หลังจากที่มัน ครอบคลุมนะครับ หรือว่า select ในส่วนที่เราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย ให้เรากด delete ทิ้งไปเลยนะครับ มันก็จะขึ้นเป็น ด้านหลังเป็นพื้นตารางตารางแบบนี้นะครับผม เราก็จะใช้เจ้าตัวเนี้ยนะครับ ในการในการทำงานแล้ว นี้มันจะขึ้นเส้นปะเห็นไหมฮะขึ้นเส้นปะตรงนี้อยู่ให้เรากด Control นะครับผมแล้วก็ D dog นะครับ ปึ๊บเส้นปะนี้จะหายไปนะครับ ทีนี้เนี่ยขั้นตอนถัดไปนะครับ เจ้าตัวสติ๊กเกอร์ไลน์ที่เราทำนะครับเจ้าตัวสติ๊กเกอร์ไลน์ที่เราทำเนี่ยสีมันยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะเราก็มาปรับในเรื่องของสี ให้มันเข้มขึ้นนะครับนั่นคือให้เราเข้าไปที่ เมนูแถบด้านบนนะครับที่มีชื่อว่า Image นะครับผม Image แล้วให้เราเลือกคำว่า adjustment นะครับ adjustment ก็คือเป็นอันที่สองเนี่ยฮะอันที่สอง adjustment นะครับจะขึ้นแถบอีกด้านหนึ่งขึ้นมานะครับผมให้เราเลือกไปที่ level นะครับ ปึ๊บกดคลิกขึ้นมานะครับจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ จะมีลูกศร ชี้ขึ้นอยู่สามตัวนะครับให้เลื่อนนะครับ ให้เลื่อนลูกศรเนี้ยไปมานะครับภาพมันก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยถูกต้องไหมครับ ให้เราปรับ ตามที่เราต้องการเลยนะครับ นี่ผมปรับให้มันเข้มขึ้นนะครับผม โดยการโดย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 ลูกศรฝั่งฝั่งซ้ายสุดเนี่ยผมจะไม่ขยื่นนะครับผมจะขยื่นแค่ตัวกลางนะครับลูกศรตัวกลางหรือ ลูกศรตัวท้ายแค่นั้นเองนะครับให้ปรับเข้ามานะครับเห็นไหมครับว่าภาพที่ผมได้ขึ้นมาเนี่ยตัวการ์ตูนผมเนี่ยมันจะชัดขึ้นละ ชัดขึ้นเหมือนกับเราวาด วาดผ่าน พวก Computer อะไรแล้วนะครับ ให้เราพอเราพอใจแล้วให้เรากดโอเคนะครับ ทีนี้นะครับขั้นตอนถัดไปนะครับให้เราไปสร้าง เอ่อ layer ที่เราจะใช้งานเพื่อทำส่ง ทาง ไลน์ นะครับผมนั่นคือให้เรากดเข้าไปที่ไฟล์นะครับ เลือก New ครับผม ปึ๊บ จะเด้งหน้าหน้าหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราเปลี่ยนความ ความกว้างนะครับผมความกว้างของชิ้นงานอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบนะครับผมหน่วยให้เป็นพิกเซลนะครับและเลือกที่ความสูงที่สามร้อยยี่สิบครับผม หน่วยให้เป็นพิกเซลเช่นกันนะครับ สำหรับ background นะครับสิ่งที่เราต้องปรับก็คือ background นะครับ background นะครับถ้าของใครเป็น white นะครับผม ถ้าของใครเป็น white white ก็คือสีขาวนะครับให้เลือกเป็น transparent นะครับ transparent ก็คือการ background ที่มีความโปร่งใสนะครับให้เลือกใช้เป็นตัวนี้แทนนะครับ ปึ๊บกดคลิกเข้าไปนะครับผมหลังจากเรียบร้อยแล้วให้กดโอเคนะครับจะเด้งหน้าต่อหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับหน้าต่างนี้แหละที่เราจะใช้ สำหรับการทำสติ๊กเกอร์ไลน์แล้วก็ส่งไปทาง LINE Creator นะครับ ให้เรากลับมาที่ ให้เรากลับมาที่รูปที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นะครับจะเห็นว่าเนี่ยเขาจะขึ้น ในเรื่องของแถบนะครับ แถบชิ้นงานใหม่ขึ้นมาให้เราให้เราไปคลิก รูปของเรานะครับ ที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นะครับ ให้เราเลือกไปที่เมนูแถบซ้ายนะครับ แถบซ้ายเลือกไปที่ไอตัวที่เป็นลูกศรนะครับผม อันแรกสุดนะครับ ตัวนี้คุณสมบัติของเขาคือมันสามารถที่จะ คลิกและลากลากชิ้นงานของเรา ไปใช้ได้นะครับ ให้เรา คลิกค้างนะครับที่ ชิ้นงานของเรานะครับ แล้วลาก ไปยังแท็บด้านบนนี้นะครับ ทันไหมฮะ ลากไปยังแท็บด้านบนนี้นะครับ แล้วก็เอามาวางบนชิ้นงานของเรา ปึ้ง อันนี้คือเราวางแล้วนะ แต่ด้วยความที่ว่าขนาดของชิ้นงานของเราเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วพื้นที่งานที่เราจะทำเนี่ยมันค่อนข้างเล็กนะครับ ให้เราทำการให้เราทำการอะไร กด Ctrl T Thailand กด Ctrl แล้วก็ T Thailand ปึ๊บ นะครับ แล้ว ให้เรา ทำการ zoom out นะครับ zoom out ออกมา zoom out ยังไงนะครับผม zoom out อาจจะไปเลือกในส่วนของตรงนี้นะครับ ตรงมุมซ้าย มุมซ้ายล่างนะครับผม ให้เราใส่ ตัวเลขไปสักขนาดสักเอ่อ ยี่สิบ ไปก่อนแล้วกัน เพื่อที่ดูว่าอ่า นะนี่ผมใส่ ยี่สิบ ไปมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันจะขึ้นขึ้นกรอบนี้นะครับ หลังจากที่เรากด Ctrl T เมื่อสักครู่นะครับ มันจะขึ้นกรอบนี้ให้มาให้เราลดขนาดนะครับ โดยการกดชิปค้างนะครับ กดชิปค้าง แล้วใช้เมาส์นะครับ วางไปยังตำแหน่งมุมของภาพนะครับ เห็นเมาส์ไหมเอ่ยวางไปยังตำแหน่งมุมของมุมของภาพนะครับ แล้วกดลาก ฟืบเข้ามานะครับ เพื่อทำการลดขนาดของภาพ ข้อดีของการกด ชิปค้างนะครับในในการลดขนาดภาพเนี่ยจะทำให้ขนาดของภาพเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ จะไม่ไม่ยืดไม่หดอะไรเงี้ยนะครับ เราก็สามารถ ลากแล้วก็มาวางไว้ตรงจุดที่เราต้องการจะทำงานได้นะครับเดี๋ยวผมกด ถูกต้องก่อนนะครับ แล้วเราก็ทำการซูมกลับเข้าไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปึ๊บ นะครับ ซูมเข้าไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ปึ๊บนะครับ ในตรงนี้นะครับเราจะได้ชิ้นงานเมื่อกี้ที่เราซูมเอามาแล้วนะครับ ที่เราย่อขนาดลงมานะครับ ให้เราทำการปรับขนาดนะครับ หรือเราจะปรับจริงๆเราจริงๆเราจะปรับตั้งแต่ขั้นตอนเมื่อกี้ก็ได้นะครับ ปรับขนาดนะครับให้เท่ากับ ส่วนพื้นที่งานของเราที่เราสร้างขึ้นมานะครับผม อาจจะเว้นในเรื่องของขอบนะครับ ไว้สักเล็กน้อยนะครับ ปึ๊บ นี่เลยครับผม ได้ ตัวการ์ตูนของเราแล้วนะครับ ได้ตัวการ์ตูนของเราแล้วที่เราจะใช้เป็นสติ๊กเกอร์ไลน์นะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็คือการเซฟเป็นไฟล์เพื่อใช้สำหรับการ ส่งไปยัง Line Creator นะครับผม ขั้นตอนนี้นะครับเอ่อให้เรา อ๋อผมลืมไปนิดนึงนะครับสำหรับบางคนนะครับที่อยากจะใส่ตัวอักษรก็สามารถขยับขยายแล้วก็ใส่ตัวอักษรได้นะครับเดี๋ยวในเรื่องของการใส่ตัวอักษรเนี่ยเดี๋ยวผมมาสอนทีนึงแล้วกันเนาะขอนี้ขอเป็น step ในเรื่องของการ ทำภาพแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม หลังจากนั้นให้เราหลังจากเราจะเซฟไฟล์เนี่ยให้เรากดไปที่ ไฟล์นะครับเราเลือก Save As นะครับเลือก Save As นะครับ จะขึ้นหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับผมหน้าจอที่เราให้เราเซฟไปยัง จุดมุ่งหมายที่เราต้องการนะครับให้เราตั้งชื่อตั้งชื่อไฟล์นะครับผมเป็น ผมตั้งชื่อเป็น น้องก๊อฟละกันเป็นชื่อชื่อผมเองนะครับผม น้องก๊อฟนะครับ น้องก๊อฟนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เลือก format ไฟล์นะครับเป็น พี เอ็น จี นะครับ พี เอ็น จี นะครับ แล้วกด save ปุ๊บ จะเด้งหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับผมให้เรากด โอเค นะครับเรียบร้อยแล้วครับเราได้ไฟล์ ไฟล์ที่ใช้สำหรับในการส่ง ทาง Line Creator เพื่อทำเป็นสติ๊กเกอร์ ไลน์ นะครับผม เป็นไฟล์ พี เอ็น จี ที่ไม่มีพื้นหลังนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับอันนี้คือไฟล์อันนี้คือไฟล์เริ่มแรกที่เราสร้างขึ้นมานะครับตอนนี้อันนี้คือเป็นไฟล์ที่เราใช้ในการทำส่งสติ๊กเกอร์ไลน์แล้วนะครับผม หลังจากที่เราได้ไฟล์นะครับที่จะใช้สำหรับในเรื่องของการ ทำสติ๊กเกอร์ไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นคือไฟล์ พี เอ็น จี นั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยขั้นตอนถัดไปนะครับให้เราเข้ามาที่นะครับ ให้เราเข้าไปที่ Stamper นะครับผม S T A M P E R S นะครับ dot ครับผม M E นะครับผม แล้วก็ slash นะครับ simulator นะครับผม S I M U L A นะครับ T I O N นะครับผมแล้วกด enter เข้าไปเลยครับ ปึ้งจะเด้งหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับหน้าจอนี้เนี่ยมีไว้สำหรับในเครื่องเอ่อในการทดสอบนะครับทดสอบการใช้หรือทดสอบการ ทดสอบสติ๊กเกอร์ไลน์ที่เราผลิตออกมานะครับผมวิธีการใช้ของมันนั้นก็คือ หลังจากให้เราเปิดรูปที่เรา ทำเสร็จแล้วเป็นไฟล์ พี เอ็น จี เมื่อสักครู่นะครับให้เราลากนะครับ ลากมาวางในช่องตรงนี้เนี่ยช่องเขียวๆนี้เนี่ยปึ้งมันจะเด้งขึ้นมานะครับนี่คือสติ๊กเกอร์ไลน์ที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะเป็นในรูปแบบนี้นะครับเราก็ใช้สำหรับทดสอบได้นะครับหรือถ้าสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะ เอ่ออยากอยากจะส่งสมมุติว่าครบละสี่สิบตัวนะครับอยากจะส่ง ไปให้ไลน์พิจารณาเพื่อทำเป็นสติ๊กเกอร์ขายนะ เราก็เข้าไปที่นะครับเอ่อ Line Creator นะครับผมให้พิมพ์คำว่า Creator นะครับ creator dot line dot me นะครับ ปึ้งเขาก็จะเด้งขึ้นมาหน้าจอนี้นะครับให้ทำการสมัครแล้วก็ ส่งผลงานของเราขึ้นไปพิจารณาได้ทันทีนะครับเดี๋ยวในส่วนของการพิจารณาผลงานตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะมาสอนแบบละเอียดอีกทีหนึ่งในคลิปหน้านะครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการสร้างสติ๊กเกอร์ไลน์โดยแม้จะไม่มีพื้นฐานในเรื่องของ Computer นะครับผมก็สามารถทำสติ๊กเกอร์ไลน์ได้ง่ายๆเป็นไงวิธีนี้ง่ายไหมง่ายมากเลยนะ เป็นวิธีที่หลายๆคนใช้นะแล้วก็ สร้างรายได้ให้กับเขาเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเวลาหรือว่าไม่ถนัดในเรื่องของการวาดภาพบน Computer หรือวาดภาพบนสมาร์ทโฟนนะครับก็สามารถเอาวิธีนี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้นะครับผมได้เหมือนกันนะครับผมหรือบางคนเนี่ยอาจจะเพิ่มเติมด้วยการลงสีเพื่อให้ภาพตัวการ์ตูนเนี่ยมีสีสันมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผม ทีนี้ครับ สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะรู้ในเรื่องของเทคนิคนะครับการทำสติ๊กเกอร์ไลน์ดุกดิกนะครับผมหรือว่าการทำสติ๊กเกอร์ไลน์ที่ขยับได้นี่เองนะครับตอนนี้เนี่ยก๊อฟก็จะมีเปิดคอร์สนะครับคอร์สหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือเปลี่ยนเวลาว่างเป็นเงินแสนด้วยการสร้างสติ๊กเกอร์ไลน์สไตล์ดุกดิกนะครับ คอร์สนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนกันนะครับในวันที่ สิบห้า ที่จะถึงนี้นะครับ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ เราจะเริ่มคอร์สกันวันแรกวันนั้นนะครับผมแล้วก็เราจะเริ่มสอนตั้งแต่ พื้นฐาน basic นะครับมีเพื่อนๆหลายคนถามเข้ามานะครับว่าไม่มีพื้นฐานในเรื่องของ การวาดภาพนะครับจะสามารถทำได้ไหมบอกได้เลยครับว่า ถ้าไม่มีพื้นฐานนะครับในคอร์สนะครับเรามีเทคนิคแล้วก็วิธีการในเรื่องของการสอนนะครับการทำการวาดภาพนะครับเบื้องต้นนะครับให้กับนักเรียนทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ใช้ Computer ไม่เป็นหรือว่า ไม่มี Computer นะครับในการทำสติ๊กเกอร์ไลน์นะครับไม่มีโปรแกรม Photoshop ในส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีในเรื่องของการ support พิเศษนะครับ ให้กับนักเรียนทุกๆท่านนะครับผมเพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยมีสติ๊กเกอร์ไลน์เป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็นะครับสำหรับคอร์สนี้นะครับผมตอนนี้เนี่ยราคาคอร์สนะครับอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งถือว่าคุ้มมากเลยนะคุณจะได้พื้นตั้งแต่พื้นฐานนะยันคุณขายได้ครับผมซึ่งบอกได้เลยว่าครับว่าเป็นราคาคอร์สที่ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับหรือแม้แต่ว่าถ้าคุณเรียนกับผมไปแล้วเนี่ยคุณสามารถเอาไปประยุกต์ใช้งานนะครับ รับจ้างรับจ้างการทำสติ๊กเกอร์ไลน์ก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นสติ๊กเกอร์ไลน์ธรรมดาหรือสติ๊กเกอร์ไลน์ดุกดิกนะครับสติ๊กเกอร์ไลน์ธรรมดาเนี่ย rate ในการรับจ้างขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน แล้วนะยังไงแล้วแต่นะครับฝากคอร์สไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้ารู้สึกว่าเป็นประโยชน์นะครับผมแล้วก็ อยากจะแชร์เก็บไว้ดูนะครับก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับไม่ห่วงนะครับแล้วยังไงครับกลับมาพบกับก๊อฟนะครับก๊อฟธนากิจแล้วก็ช่อง Graphic Channel ได้ใหม่นะครับผมเราจะมีคลิปนะครับผมมีอะไรดีๆนะครับมานำเสนอให้กับทุกท่านแน่นอนครับผมยังไงติดตามนะครับกราฟิก basic basic ใครๆก็ทำได้นะครับกับ Graphic Channel นะครับ